เราจะมาคุยกับคุณอภินันท์นะครับว่า ในหมู่บ้านนี้นะครับ มีผู้สูงอายุนี่ประมาณกี่คนครับ
ครับ ในหมู่บ้านปังกืดมีผู้สูงอายุ ประมาณห้าสิบห้าคนนะครับ
ครับ
ทั้งชายและหญิงนะครับทั้งหมดนะ
ครับ ส่วนใหญ่อายุเฉลี่ยนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุเฉลี่ยหกสิบปีถึงแปดสิบเก้าปีนะ
แปดสิบเก้า
ครับ
แล้วโรคส่วนใหญ่ที่พบนี้มีอะไรบ้าง
โรคส่วนใหญ่ที่ได้พบกับผู้สูงอายุคือ เป็นโรคเบาหวานฮะ
ครับ
ในโรคโรคข้อเสื่อม
อือฮึ
แล้วก็เป็นกระเพาะนะครับเป็นกระเพาะเป็นส่วนใหญ่นะบางวันบางครั้งก็เป็นไข้หวัดนะ
ครับ ครับ แล้วช่วงหน้าหนาวอย่างนี้ครับ
ครับช่วงนั้นนะเป็นเป็นไข้หวัดเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ไข้หวัด
ครับ
เมื่อก่อนนะครับการเข้าไปรักษาพยาบาลหน่วยงานของรัฐเนี่ยยากลำบากแค่ไหนครับ
ครับคือ ทางคมนาคมไม่ค่อยดีนะฮะคือทางคับแคบ
ครับ ครับ
คดเคี้ยวนะมันขึ้นเขา แล้วก็เวลาจะเป็นไข้ตอนกลางคืนก็ลำบากที่จะเดินไปนะครับบางคนก็ขี่ขี่รถยนต์ไม่ได้ขี่รถเครื่องไม่ได้นะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเราจะ ส่งไปโรงพยาบาลหรืออนามัยถ้าไปเหมารถชาวบ้าน ก็เที่ยวละห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยบาท
ถ้าจากหมู่บ้านไปถึงอนามัยครับ
อันนี้มอเตอร์ไซค์
อ่ารถรถรถยนต์ฮะรถยนต์
รถยนต์ห้าร้อยบาทแล้วมอเตอร์ไซค์ล่ะครับ
ครับ มอเตอร์ไซค์นี่ก็ประมาณสักสองร้อยบาท
สองร้อย
ครับเป็นค่าน้ำมันนะ
ในหมู่บ้านนี่มี มอเตอร์ไซค์กี่คันแล้วก็รถยนต์กี่คัน
อ่าในวันมีมอเตอร์ไซค์ประมาณร้อยร้อยกว่าคันฮะ
อ๋อ
และรถยนต์ประมาณสิบกว่าคันครับ
ครับ แล้วทำไมต้องเช่าครับ
คือบางคนนะบางคน ไม่มีรถยนต์ ไม่มีรถเครื่องหรือบางคนผู้สูงอายุไม่สามารถขี่รถยนต์ได้นะ
ครับ
ไม่สามารถขี่รถเครื่องได้
ครับ
มันจะไปต้อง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 ไปเช่าไปไปเหมารับเหมาฮะไปเช่าเหมาเขา
ก็ต้องไปเช่ารถยนต์ อืม อืม แล้ว ที่ผ่านมาทางชุมชนมีการแก้ไขยังไงบ้างครับ
คือที่ผ่านมาถ้าเกิดมีเป็นไข้เป็นอะไรก็จะเป็นนะฮะจะเป็นต้องเช่ารถถ้าไม่มีรถนะฮะ
อืม
ก็ขอเช่าชาวบ้านนะฮะบางคนก็ถ้ามีลูกมีหลานมีรถเครื่องก็พาไปส่งกันนะ
ครับ แล้วคิดว่าถ้าหากเขาจะมีการจัดตั้งศูนย์สุขภาพชุมชนขึ้นมาที่นี่นะครับ
คือ
ชาวบ้านจะได้รับประโยชน์อะไรบ้าง
ว่าได้รับประโยชน์มหาศาลนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าไม่เฉพาะผู้สูงอายุนะฮะ ปกติชาวบ้านก็เป็นป่วยกันเยอะนะฮะ
ครับ
คือจะมีการดูแลรักษาใกล้ๆบ้านคือไม่ต้อง เสียค่าค่าเช่ารถนะฮะไม่ต้องเสียเวลาและก็สามารถ
ครับ
รักษาได้ทุกเวลานะครับทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งกลางคืนนะฮะ
ก็คือ
ถ้าไปค่าลางกลางคืนเราไปไม่ไม่ค่อยไหวนะฮะจำเป็นต้องใช้รถยนต์นะครับ
บางครอบครัวนี่คือจะเหลือเฉพาะผู้สูงอายุอยู่บ้านใช่ไหมครับ
ก็มีฮะบางครอบครัวมีลูกหลานแยกไปอยู่
อือฮึ
อีกครอบครัวหนึ่งนะนะครับผู้สูงอายุอยู่กับสองคนนะก็มี
อ๋อลูกหลานก็ดูแลลำบาก
ครับผม
อือฮึ ก็จะเป็นต้องเช่ารถ
ครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านก็พาไปส่งอย่างนี้แหละครับ
ครับผม
อือฮึ ถามคุณหมอบ้างครับทำไมเราถึงเลือกจุดตรงหมู่บ้านปางกึดเป็นหมู่บ้านนำร่องหมู่บ้านแรกที่จะทำศูนย์ขึ้นมาครับ
ครับ สวัสดีครับ สำหรับหมู่บ้านที่ห่างไกลแบบ หมู่บ้านปางคิดนะครับ
ครับ
ถ้าเผื่อถ้าเผื่ออย่างที่ว่านะครับถ้าเผื่อจะไปรักษาที่สถานีอนามัยหรือไปโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยก็ห่างไกลแล้วก็มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นสถานบริการที่ใกล้ที่สุดก็คืออยู่ที่ชุมชนนั่นเอง
ครับ
นะครับและชุมชนที่แห่งนี้ก็มีความพร้อมในอาคารสถานที่นะครับมีอาคารสถานที่ที่มีอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ขาด บุคลากรขาดคนที่จะต้องมีการพัฒนา
ครับ
นะครับแล้วก็ขาดระบบการให้บริการว่าจะให้บริการอย่างไร ครับ
คุณหมอครับตอนนี้เรามีสถานที่ละ แล้วก็จะมีการเริ่มก่อตั้งศูนย์ขึ้นมาละบุคลากรแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่จะมาไว้ที่นี่เราจะได้การสนับสนุนจากไหนครับ
คือก็ก็อย่างที่บอกครับกำลังคนต้องต้องมาก่อน
ครับ
คือถ้าเผื่อเอาเครื่องมือมาก่อนเนี่ยคนยังไม่พร้อมก็จะกลายเป็นเครื่องมือที่ล้าง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องหาคนหาอาสาสมัครซึ่งเป็นคนในชุมชน
ครับ
เราเราก็จะฝึกอบรมให้มีความรู้ความชำนาญ
อืม
นะครับในการที่จะดูแลรักษาสุขภาพ
ครับ
และดูแลเครื่องไม้เครื่องมือที่จะนำมาให้ด้วย
แล้วถ้าเราอบรมบุคลากรขึ้นมาค่าใช้จ่ายตรงนี้จะได้มาจากไหนครับคุณหมอครับ
ค่า
ค่าจ้างครับ
อ๋อเอาค่าฝึกอบรมก่อนครับ
ครับ
ค่าฝึกอบรมนั้นก็จะสนับสนุนโดยคณะพยาบาลศาสตร์กับกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ
ครับ
ส่วนการดำเนินงานระยะยาว ก็หมายความว่าค่าใช้จ่ายต่างๆขั้นหนึ่งเราต้องสร้างความเป็นอาสาสมัครก่อน
ครับ
อย่างที่มี อะไร อาสาสมัครดูแลความปลอดภัยตรงนี้นะครับ พอ และถ้าเผื่อ กิจการดำเนินการไปได้ด้วยดีนะครับมีผู้มารับบริการมากพอสมควรแล้วก็ผู้ให้บริการก็มีคุณภาพพอเพียงก็อาจจะ
ครับ
ทางท้องถิ่นคือทางอบต.ซึ่งกำลังยกฐานะจะเป็นเทศบาลตำบลนะครับ
ครับ
ก็อาจจะให้การสนับสนุนบรรจุเป็นลูกจ้างชั่วคราวหรือลูกจ้างประจำก็ได้นะครับ และถ้าเผื่อท่านมีความรู้ดีๆ มีความสามารถสูงๆทางกระทรวงสาธารณสุขก็อาจจะส่งท่านไป ศึกษาต่อ
ครับ
นะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุข หรือว่าเป็นพยาบาลวิชาชีพต่อไป
ครับ
นะครับซึ่งเขาก็สามารถจะอยู่ในชุมชนได้ตลอดไปเพราะว่าเป็นคนท้องถิ่นนี้เองนะครับ
ครับ แปลว่าศูนย์แห่งนี้นะครับนอกจากจะเป็นการรักษาแล้วก็ยังเป็นการให้ความรู้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับว่าอย่างโรคนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเราก็จะให้ความรู้เขาไม่ให้มีโรคนั้นเกิดขึ้นอย่างนี้แหละครับ
ครับ ศูนย์นี้จริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายหลักคือส่งเสริมสุขภาพ
ครับ
ส่งเสริมสุขภาพคือตอนที่ยังไม่เป็นโรค
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ป้องกันโรคคือคนที่มีปัจจัยเสี่ยงแล้วนะครับ
คุณหมอครับใช้เวลานานไหมครับที่จะผลักดันโครงโครงการนี้ขึ้นมาได้ครับ
ก็อยู่ที่ความพร้อมของชุมชน
อ่าฮะ
นะของท่านผู้ใหญ่นะครับว่าท่านจะพร้อมแค่ไหน
ครับ
ครับทางเรามีบุคลากรที่พร้อมจะให้การฝึกอบรมได้อย่างเต็มที่อยู่แล้วครับ
ครับพอชุมชน ได้บุคลากรขึ้นมาแล้วทางนี้อบรมให้แล้วแล้วอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยจะมาจากไหนครับ
ครับอันนี้ก็ ก็อย่างที่บอกนะครับ ทาง ขั้นต้นก็มาจากกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ
ครับ
นะครับซึ่งจะเป็นคนเริ่มต้นก่อน
ครับ
ต่อไปถ้าเผื่อเห็นดีเขาทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับทางกระทรวงพัฒนาสังคมต่างๆก็จะมาร่วม ด้วยช่วยกันตรงนี้นะครับ
ครับ ถามคุณหมอบ้างนะครับว่าหลังจากที่มันมีศูนย์สุขภาพ สำหรับ หมู่บ้านขึ้นมาแล้วนะครับปัญหาในเรื่องของผู้สูงอายุนี่จะหมดไปไหมครับคุณหมอครับ
เอ่อผมคิดว่าปัญหาผู้สูงอายุจะหมดไปเนี่ย
ครับ
เราจะต้องสร้างความรู้ความเข้าใจตั้งแต่อยู่ในวัย หนุ่มสาววัยทำงาน
ครับ
ว่าการจะดูแลสุขภาพไม่ให้เกิดเป็นโรคเนี่ย
ครับ
ทำยังไงคือการส่งเสริมสุขภาพ
อือฮึ
เมื่อก่อนเรามาเปิดเวทีที่เนี่ยเมื่อสักสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
แล้วก็ถามความเห็นของคนที่อยู่ในชุมชนเนี่ย ก็ปรากฏว่า สิ่งที่เป็นปัญหาคือว่าการสื่อสาร
ครับ
วิทยุเนี่ยมาถึงที่นี่ลำบากมากเพราะนั้นเราก็คิดว่าน่าจะต้องตั้งวิทยุชุมชน
อือฮึ
เราใช้ภาษาชนเผ่า
ครับ
เพื่อจะได้อธิบายเรื่องสุขภาพให้เข้าใจแจ่มแจ้ง
ครับ
เพราะนั้นเมื่อมีศูนย์นี้ขึ้นมาเนี่ยการฝึกอบรมนะฮะ ที่อยู่ใกล้ที่สุดคือคณะพยาบาลซึ่งเป็นเครือข่ายของเราเนี่ย
ครับ
จะช่วยดูแลเรื่องบุคลากรเรื่องนี้ให้
ครับ
ขณะเดียวกัน ที่คำถามที่แรกเนี่ยที่ว่าต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือความจริง ศูนย์บริการแบบนี้ไม่ต้องการเครื่องไม้เครื่องมืออะไรเท่าไหร่หรอกมีแต่คนที่เข้าใจ ว่าจะอธิบายเขาได้ทราบไปยังไงเจ็บไข้ได้ป่วยก็โรคพื้นๆอย่างเงี้ย
ปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับ
ห้าปฐมพยาบาลเบื้องต้นเหมือนสมัยโบราณเราเรียกว่าสุขศาลานั่นแหละ
ครับ อ๋อ
จะช่วยได้มากทีเดียว
ครับ
ครับ
คุณหมอครับถ้าตอนนี้ที่บ้านปางกึ๊ดเป็นเป็นหมู่บ้านนำร่องต่อไปเราจะมีที่อื่นอีกไหมครับ
ก็ เราก็ทางทางกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าทาง ยูเอ็นทางกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติ
ครับ
ก็จะหาต้นแบบก่อนอันนี้ถือว่าเป็น หมู่บ้านต้นแบบ
ครับ
สำหรับชนชาวเผ่านะครับถ้าเผื่อนี้เราก็จะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ว่า ศูนย์สุขภาพชุมชนของของชาวเผ่านั้นสามารถที่จะเกิดขึ้นได้สามารถทำได้
ครับ
นะครับโดยชุมชนและก็ทางรัฐก็จะช่วยสนับสนุนให้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดก็คือช่วงท้องถิ่นสนทนานะครับซึ่งก็หวังว่าท่านผู้ชมก็คงจะได้ประโยชน์นะครับในเรื่องของคำว่าสังคมผู้สูงอายุแล้วก็เราเตรียมรับมืออย่างไรนะครับและวันนี้ผมวินไตชัยวงศ์และก็ผู้ร่วมรายการนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ